พูดตรงๆ ตอนนั้นผมกำลังเต้น Hit Me Up อยู่ครับ เพลงที่อะไรนะ Hit Me Up เออเออเจอเจอนี่เออเออเพลงของพี่ทำไทยที่แบบตอนนี้เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่ก็ตอนนั้นกำลังเต้นอยู่ครับ แล้วก็เขาว่าตึกตึกพอดี ธรรมชาติไม่เป็นไรก็ เอาเลยครับผม จริงพ่อแจ็คก็บอกเฮ้ยลูกไปใส่เสื้อกันไหมแล้วดังก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อธรรมชาติ เออ ใช่ใช่ใช่
ที่พอมาเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเราแบบว่า เป็นไงฮะตอนนั้นเขาพูดว่าอะไรบ้าง
เขาพูดว่าอะไรใช่ไหมก็ Happy Birthday ครับผมจริงๆผมเนี่ยคาดหวังไว้อยู่แล้วว่าแบบโหจะเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย จะเที่ยงคืนแล้วยังไม่มีวี่แววมาเลยอะไรเงี้ยอาจจะแบบ อาจจะยุ่งอาจจะเก็บของอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็มาอะไรเงี้ยครับผมก็ เป็น moment ที่น่ารักดีครับใช่ นี่ก็เหมือนแบบเขามาจัดงานแกลเลอรี่ให้ผมที่มสวครับผมแฟนคลับเขาจัดให้แบบเป็นแกลเลอรี่ที่แบบมีแต่หน้าผมเต็มไปหมดเลย ถ้าแบบเดินตั้งแต่ทางเข้ามาแบบมีbackdrop มีการตกแต่งสวยงามมากมายในนี้ครับผมก็ใครผ่านมาสามารถมาแวะมาได้ครับผมผมรู้สึกว่ามันคงเป็นความรัก ผมว่ามันคงเป็นความรักที่แฟนคลับเขาอยากจะมอบให้ผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริง ๆ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบทุกคนแบบจะมีแบบโปรเจกต์อะไรให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ทุกอย่างนี้ก็คือเขาทำด้วยใจได้ทำด้วยความรักจริง ๆ ก็คือแบบ ผมก็เห็นตามโซเชียลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานใช่ไหมครับมีออกกองมีถ่ายโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์ลับนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วคือแบบไม่ได้แบบมีโอกาสได้แบบ มาเก็บโปรเจกต์อะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะมีขึ้น MBK บ้างมีแบบเลดป้ายเลดมีตุ๊กตุ๊กมีแบบ เยอะแยะมากมายเลย มีทั้งตึกเป็นเสาที่ตึกมีโปรเจกต์หน้าลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนพยายามก็จะแบบเดินเก็บให้ทั่วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ นั่นแหละครับ ใครที่ทำโปรเจกต์ให้ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ รับรู้ถึงความรักที่ทุกคนมีให้ครับ
23 ปีสำหรับจูกับการทำงานในวงการเป็นไงบ้างครับ
โหผมรู้สึกว่าเดินทางมาไกลมากเลยครับ ก็จริงๆทำงานมาตั้งแต่อายุ 17 ครับผม ก็ตอนนี้ 23 แล้วก็ประมาณ 5 ปีถึงจะ 6 ปีนะครับผมก็ ก็ถือว่าแบบ รู้สึกว่าในทุกๆปีเราก็มีความพัฒนา มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรได้ลองสิ่งใหม่ๆในแต่ละปีครับผมก็ปีนี้ก็อยู่กับ GMMTV ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าได้รับโอกาสมากมายเลย
เรามีแผนเป้าหมายของเราต่อไปจะเป็นยังไงฮะตั้งแต่นี้
เป้าหมายใช่ไหมครับจริงๆเป้าหมายของผมก็คืออยากจะเป็นศิลปินที่เขาเรียกว่าอะไรครับศิลปินที่ ทุกคนยอมรับในฝีมือการแสดงหรือว่าการร้องเพลงหรือว่าการ perform หรือว่าเป็นที่รักของทุกคนเลยครับผมไม่ว่าจะแบบในด้านไหนก็ตามแล้วก็อยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
แต่ด้านแฟชั่นเราก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ
เอ
แฟ่ร์เราก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ
อ ผมรู้สึกว่าด้านแฟชั่นเนี่ยเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นด้านเสริม คือแบบ แฟชั่นก็เหมือนแบบจริงๆมันอยู่แบบควบคู่กับทุกอย่างเลยนะเวลาจะขึ้น stage หรือว่าไปออกอีเวนต์หรือว่าจะทำอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นภาพลักษณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาการแต่งตัวของเราคนก็ถามว่าจุงใส่เสื้ออะไรจุงใส่เสื้ออะไรเราใส่รองเท้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับผมที่มีคนมาชื่นชอบเราในการแต่งตัวของเราหรือว่าใน taste ของเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เป็นการเราก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนในการที่แบบอยากจะได้แบบจุงแต่งตัวแบบจุงก็มี
ครับโอ้ถ้ามีคนแบบนั้นก็รู้สึกดีครับผมถือว่าเป็น ก็ดีใจที่แบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น role model อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับให้แบบใครหลายๆคนได้ก็ขอบคุณด้วยครับใช่ก็เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่ครับ
อย่างล่าสุดก็ไปเพิ่งไปปารีสบินเดี่ยวไปด้วยไปคนเดียวด้วย
ครับอ๋อมีพี่เออาไปหนึ่งคนครับมีพี่มิวไปหนึ่งคนไปกับผมพี่ปารีสครับก็ไปร่วมงานของเซนต์ลอรองครับผมเป็น Winter Man Collection 2024 ครับ
เป็นไงบ้างครับตรงจุดนั้นที่เราได้ไปร่วมมา
ใช่ ครับจริงๆก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ไปเหมือนกันไปงานเดียวกันแต่เป็นของผู้หญิงซึ่งเราก็ดูของผู้หญิงเราไม่รู้ว่าเอ๊ะจะหยิบเสื้อผ้าอันไหนของผู้หญิงมาใส่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอปีนี้เขาชวนไปอีกรอบเป็นของผู้ชายครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเดิมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมาใส่ดีอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่แล้วคือไม่รู้ว่าจะหยิบมาตัวไหนมาใส่ดีเพราะว่าเป็นของผู้หญิงปีนี้ก็คือเสื้อผ้าเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดีครับผมใช่
ได้แรงบันดาลใจอะไรจากจุดนั้นมาบ้าง จะเกี่ยวประสบการณ์อะไรจากจุดนั้นมาบ้าง
ใช่ คือเหมือนรู้สึกว่าพอเราได้ไปงานระดับโลกพองานระดับโลกแบบนั้นแล้วแบบไปเจอศิลปินดาราที่เขาเป็นแบบเหมือนมีความเป็น global มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ อย่างเช่นแบบพี่มาร์คต้วนมีพี่เตนมีโอแบบมีศิลปินจากแบบหลายๆวงแล้วก็แบบเป็น ดารานักแสดงที่ว่าอยู่ประเทศแถวๆนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบรู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อยมากเลยครับผมแต่ก็วันนั้นก็ทำเต็มที่แล้วครับใช่
ไป
พยายามคือยังมีความตื่นเต้นอยู่เบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมด้วยความที่ พูดก็พูดเถอะครับก็เราก็เป็นแฟนคลับใครหลายๆคนในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็เราก็พยายามแบบ <gasps> โอเค มาวันนี้เรามาเป็นจุงอาเชนกันดีกว่าแล้วก็เดินเข้างานอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
อาจจะได้เห็นบทบาทจุงอาเชในด้านแฟชั่นมากขึ้นหลังจากนี้
พูดได้เลยว่าแน่นอนครับพูดได้เลยว่าแน่นอนเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบพอเราได้ทำตรงนี้แล้วก็จะมีโอกาสอื่นเข้ามาว่าแบบเอ้ยมาลองทำตรงนี้ไหมมาทำตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ อาจจะเห็นผมไปถ่าย magazine หรือว่าขึ้นปกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีบ้างในอนาคตครับ
กลับมาที่วันเกิดไม่กลับมาที่วันเกิดของตัวเองอีกทีหนึ่ง23 ปีในปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรให้ตัวเอง
ปีนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าปี คือปีนี้ครับจริงๆปีที่แล้วอ่ะคือ มันได้เกินที่ผมคาดไปมากๆก็คือผม plan ไว้ว่าผมอยากจะได้บ้านผมอยากจะได้รถ อยากจะพาครอบครัวกลับมาไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ซึ่งผมก็ make it before แบบ23แล้วก็คือแบบผมทำอันนี้สำเร็จก่อน23แล้วทุกวันนี้ก็คุณแม่น้องสาวน้องชายทุกคนก็อยู่ที่บ้านมีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ stable อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบทำงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าแบบ ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วปีนี้ผมรู้สึกว่า23นี้ ไม่ว่าจะได้อะไรก็คือเป็นแบบกำไรกับตัวเองหมดเลย เหมือนว่าเหมือนได้อะไรก็ดีใจไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
งั้นเข้าเรื่องรายละเอียดของงานวันนี้อีกนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างงานวันนี้ที่เราจะได้เห็นกัน
ครับก็งานวันนี้ใช่ไหมครับจริงๆ ก็เท่าที่เดินเข้ามาเลยนะครับก็จะมีแบบมีรถ truck ครับผมเป็นแบบเป็นหมุนเป็น food support ให้กับแฟนๆที่เขามาแบบมาร่วมงานมาให้กำลังใจเลยในวันนี้ครับก็จะมีแบบอาหารมีขนมมีแบบมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้แบบแฟนๆได้กินกันแล้วก็ทางเข้าก็จะแบบมี backdrop เป็นหน้าจุงตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมเป็น1 2 3ทางเข้างานก็มีหน้าผม เข้ามาในแกลเลอรี่ก็จะแบบเห็นแบบเป็นโซนแบบต่างๆเป็นแบบมีรูปผมติดมีแบบจดหมายจากแฟนคลับแล้วก็มีรูปที่แฟนๆเขาทำขึ้นมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีลายเซ็น พร้อมให้กับทุกคนนะครับผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวคงมีกิจกรรมแบบแจกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบแจกรูปให้กับแฟนคลับเป็นที่ระลึกสำหรับวันเกิดครับ
ซึ่งมันเห็นแบบที่เขาเขียนให้โน้ตที่ติดไว้ตอนนี้เราแอบไปอ่านมั้ง
อะไร ครับ แอบไปอ่านบ้างอะไรครับผมแต่อ่านไม่หมดนะครับเพราะว่าเหมือนบางอันก็จะเป็นภาษาต่างชาติว่า มีภาษาจีนมีภาษาเกาหลีมีภาษาญี่ปุ่นคือแบบปนไปหมดเลยครับแต่แบบก็รู้สึกว่า ทุกคนก็แบบเขียนด้วยความรักใช่เดี๋ยวก็คงมีสักวันหนึ่งที่แบบผมมานั่งไลฟ์สดอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่แฟนคลับมาเยอะมากเลยนะวันนี้เรา
ใช่
fulfill ขนาดไหนคือแบบคุณแน่นเลยที่เดินเรามาข้างล่างเมื่อกี้
ครับจริงๆคือเหมือนแบบช่วงนี้ครับก่อนที่จะวันเกิดก็คือแบบอาจจะไม่ได้มีแบบ อีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์เปิดขนาดนั้นส่วนมากพวกผมชอบแบบมีอีเวนต์ปิดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยอาจจะเจอแบบคนได้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจมากๆที่วันนี้เป็นเหมือนแบบ ได้รวมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 400 450 ชีวิตใช่ไหมครับ หรือว่าประมาณ 300 ประมาณ 450 ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าตามแบบ การบรรจุของฮอลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบจะได้เจอทุกคนแบบรวมๆครับ แล้ววันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมาย เวลาแบบเราขึ้นแบบขึ้นเวทีนั่งจะนั่งคุยกันอะไรเงี้ยอาจจะมีความแบบเป็น stand up show เบาๆด้วยครับเล่าย้อนกลับคือวันเกิดผมจริงๆ คือ 10 มีนาครับ แต่วันนี้ 17 มีนาเหมือนแฟนคลับเขาก็เหมือนด้วยความตารางที่แบบผมทำงานทุกวันด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบมาจัดวันที่ 17 ซึ่งวันที่ 10 มีนาเนี่ยผมอ่ะก็โชคดีที่ว่าผมได้อยู่ฮ่องกงครับ ก็คือ ได้มี fan meeting กันเกิดขึ้น ได้แบบร้องเพลงกับแฟนคลับ ได้อยู่กับแฟนคลับ แล้วก็ได้แบบ happy birthday กันในแบบใน fan meeting แล้ว แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นที่แบบ hotel อะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนก็แบบเอาอะไรนะ เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบมีของขวัญวันเกิดให้ ก็คือเหมือนปีที่แล้วผมซื้อนาฬิกาให้เขาใช่ไหมครับเขาก็เหมือนซื้อนาฬิกาคืนให้ผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นรุ่นเดียวกันด้วย ใช่ คือรุ่นเดียวกันเลย แต่แค่แบบคนละสีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็น moment มากเลยที่แบบทุกคนสามารถดูได้ใน Instagram ครับ ก็ผมรู้สึกว่าก็เหมือนแบบมันเหมือนเป็นการเดินทางครับ เป็นการเดินทางที่แบบเดินด้วยกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเจออุปสรรคอะไรก็แค่ผ่านไปด้วยกันครับผมก็แบบทางของเราอาจจะไม่ได้แบบสวยหรูแบบเขาเรียกว่าไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบ ก็คือแต่สุดท้ายทุกคนแบบต่างคนต่างตั้งใจ แล้วก็แบบมีกำลังใจให้กันและกัน ผมรู้สึกว่าแบบ แล้วก็อีกอย่างก็คือแบบต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้อง สามัคคีกัน ใช่เป็น point หลักครับใช่ใช่ครับ
ต้องเดินไปด้วยกันเลย
ใช่ใช่อย่างเช่นฮ่องกงอะครับจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็น แบบเขาเรียกว่าเป็น benefit เขาเรียกว่าเป็น benefit เหรอเป็นอะไรนะ เป็น moment ที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆสำหรับผมนะที่แบบที่พวกผมมีวันเกิดมีแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ไปดิสนีย์แลนด์กันไปดิสนีย์แลนด์ด้วยกันแล้วแบบเหมือนแบบตอนนั้นผมอ่ะคิดไว้อยู่แล้วว่าอยากจะทำแบบโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆให้แบบให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ยเหมือนแบบ คืนความสุขให้กับประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบทำถ่าย MV ด้วยกันดูได้ดูยังครับ MV ยังไม่ดูใช่ไหมครับ คือ MV เป็น MV ของเพลงของLast Twilight ครับผมเจมิซีภาพสุดท้ายครับผมก็พวกผมก็เลยแบบไปตัดต่อกันเอง ถ่ายกันเอง ถ่ายแบบ footage กันเอง แล้วก็ตัดออกมาเป็น MV 1 MV แล้วก็ลงใน Twitter ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้ครับ
ที่ยังไม่ได้ดู
กับกำกับเองนั่นเองครับ
เอ้ยทำไมถึงตั้งใจทำเพลงนี้เอาเพลงนี้มาทำอ่ะ
ใช่ อะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าด้อมมันขมเกินไม่ใช่ผมรู้สึกว่า จุงดังดูแบบถ้าดูแบบ mood โดยรวมอะครับมันมีความเป็นสีชมพูค่อนข้างสูงครับ ก็เลยอยากจะแบบ เอ้ยมันสีชมพูเกินอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะใส่แบบใส่ความเขาเรียกว่าอะไรความขมเข้าไป ให้แบบเปลี่ยนรสชาติบ้างใช่ เผื่อแม่ๆอยากได้รสชาติขมๆบ้าง ครับผม
ปีนี้ครอบครัวให้ของขวัญวันเกิดอะไร
อะไรนะครับ
ครอบครัวให้ของขวัญวันเกิดอะไร
ครอบครัวใช่ไหมครับ สำหรับผมอะของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดสำหรับผมจากครอบครัวคือการที่ครอบครัวมาอยู่กับผมครับ จริงๆก็แค่แบบพวกเขาได้มาที่นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับผมแล้ว ใช่เพราะว่าจริงๆปีที่แล้วก็คือความฝันสูงสุดเลยนะของปีที่แล้วเลยก็คือการที่พากับแม่กับน้องมาที่นี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะคือผมจริงๆอะอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์แม่ครับ อยากจะเล่าเกริ่นนิดนึงก็คือก่อนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูแบบช่อง YouTube Channel อะไรอย่างเงี้ยแบบจะมียูทูบเบอร์ทำแบบเซอร์ไพรส์คุณแม่แบบใส่เงินล้านมาในกระติกข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็มอบให้แม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมกับแม่ก็นั่งดูกันเนี่ยแล้วแม่ก็แบบเหมือนทักๆแซวๆเมื่อไหร่สักวันแม่ก็อยากได้กระติกข้าวเหนียวแบบนี้บ้างจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมอ่ะก็เลยแบบคิดอยู่ว่าปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีนี้อยากจะทำให้แม่ในวันเกิดก็อยากจะมอบตังค์ให้แม่อะไรอย่างงี้ครับผมก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองแบบไปดูแบบบัญชีอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับ ก็เหมือนแบบมีขัดข้อนิดหน่อย แบบต้องแบบมันต้องปีนี้ต้องจ่ายภาษีค่อนข้างเยอะครับผมทำงานมาเยอะแล้วก็จ่ายภาษีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำไม่ทันแต่แบบผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังวันเกิด after แบบไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะ เซอร์ไพรส์แม่ครับอันนี้คือ
เซอร์ไพรส์แม่แต่แม่อยู่นะ
แม่ขอให้แม่ไม่ดูคลิปนี้นะครับก็อาจจะแบบเซอร์ไพรส์แม่แบบใส่เงินใส่กระติกข้าวเหนียวแล้วก็ให้แม่ครับ แม่โอเคแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่โอเคจุงก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ คอย support นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเลยที่ผมตั้งแต่ผมทำงานวงการบันเทิงมานะครับผมก็หวังว่าจะพวกเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกความหวังดีแล้วก็ความรักที่มีให้ผมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ enjoy ครับ ขอบคุณครับ